ถึงแล้วค่ะตลาด ตลาดแล้ว ต้องไปเอารถเข็นก่อน ซื้อกล้วยน้ำว้าไว้ให้อีธานกิน มี ของเยอะอยู่นะ นี่ผักบุ้ง$2 $1ก็มี คนละพันกัน มีมะระ นี่เป็นผัก คะน้า ผักกาดขาว นี่มะละกอค่ะ มะละกอ$1 2นั่นแหละ มะละกอสุกก็มี มีมะพร้าวด้วย นี่ฝรั่ง 2 ลูก$3กว่า ขนุนก็มี ดูแก้วมังกร 20 จะ 20 ลูกเดียว แพงมากเลย มีขึ้นช่ายด้วย ร้านใหญ่อยู่ มีซอส นี่ฝั่งนี้เป็นอาหารแช่แข็ง ลูกชิ้น มีทอดมันด้วย ทอดมันมาจากไทย <laughs> มันไม่โฟกัสอ่ะ ว่าไงครับลูก เอ๊ะ มาซื้อของกับมาม่าครับ โอ้ปลาตัวใหญ่มาก นี่ปลา มีปลาสลิดด้วย3 ตัว ก็$5ตีไป$5นี่ปลาสลิด ปลาแช่แข็ง นี่ที่รักอยู่นี่ เห็นแล้ว หอยหอยหอย หอยแครง 1แพ็คก็$6กว่า แพงอยู่นะ100กว่าบาท เกือบ200ไหม มีพวกเครื่องในไก่ด้วย ตีนไก่ก็มีนะจ๊ะ ตีนใหญ่มาก นี่จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ 3ชั้นอะไรงี้กระดูก มีหมด ไส้กรอกก็มี ไส้กรอก เหมือนกุนเชียงอ่ะ นี่พวกซอส มีน้ำปลา มีอะไรอย่างงี้ มะม่วงดองก็มี กะปิ น้ำปลาหวาน ขิงดอง มะม่วงดอง มีซอส เอ๊ะ ซอสซุกี้อยู่ตรงไหนนะ นี่ซอสซุกี้ $6กว่า ของพันท้ายนรสิงห์ มีหมดเลยค่ะทุกคน น้ำปลาอะไรพวกนี้ก็มี อยากได้ซอสแบบไหน เลือกเลย นี่น้ำปลาร้า ของพันท้าย แบบนี้ อันนี้ปลาร้าเหมือนกัน มีเป็นตอน <laughs> เป็นตัวเลย แต่อันนี้ แต่อันนี้มาจากเวียดนาม ครับ ของขายเยอะค่ะที่นี่ มีทุกอย่างเลย นี่ มี แกงเขียวหวาน พริกแกงแดง พริกแกงกะหรี่ มีทุกอย่างจ้า อันนี้เป็น กระเทียม หอมเจียว พวกหอมเจียวเนาะ ตรงนี้เป็นโซนขนม ขนม อือฮะ มีแป้งด้วย พวกแป้งมัน แป้งข้าวโพด มันสำปะหลัง เอาไว้ทำขนม มีทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ย ผงวุ้น ผงอะไร ขมงขมิ้น พริกแห้งอะไรอย่างเงี้ย หาแป้ง มันสำปะหลัง มาซอสปะโลงนะบัง ดิ มีแผ่นเกี๊ยวขายด้วย เอาอันไหนก็ได้ ครับลูก จ้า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  มี เส้นหมี่ จ้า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  พวกเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่มีทุกอย่างวุ้นเส้นก็มี ที่ห่อปอเปี๊ยะอะไรเงี้ยมีหมดเลย สะดวกสบาย กะทิ มีปลากระป๋องด้วย นี่ปลากระป๋อง เอาไว้นะลูก มีเงาะกระป๋อง ตอนท้องอีธานนะโอ้โหซื้อกินทุกวัน ตรงนี้ขายพวก หลอด ถุงแก้ว อะไรกระทะก็มี ครก แต่ที่ไม่มีครกแบบเอาไว้ตำส้มตำเนาะ ก็มีประมาณเนี้ย มีหม้อ ขนมปัง เอา ของโปรด นี่ของโปรดเลย มันเป็นไส้ถั่วแดง นี่ของที่ซื้อ มีปลาท่องโกด้วย โอเคเราจะไปจ่ายเงินกันแล้วค่ะ มีอาหารทะเลด้วยนะแต่ว่าไม่ได้เดินไปตรงนั้นเพราะว่าคนมันเยอะ อะไร อะไรครับ โอเค จะไปจ่ายตังค์กันแล้วนะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ <laughs>